ตอนนี้ระบบควบคุมที่กั้นทางรถไฟขัดข้องนะครับ พนักงานกำลังแก้ไขสถานการณ์อยู่นะครับ มีจิตอาสาลงไปช่วยด้วยนะครับหนึ่งคน ตอนนี้รถก็รอ ทุกคนก็รอ รอเพื่อจะให้ไม้กั้นขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็โยกช่วยอยู่ครับ ตอนนี้ขึ้นไม่ได้นะครับ สงสัยระบบไฟฟ้าไม่ทำงานครับ ไฟฉุกเฉินขึ้นอยู่นะครับ รถก็เริ่มทยอยติดกันเยอะแล้ว หมุนขึ้นแล้วนะครับ เริ่มขึ้นแล้ว อึ๊บ โอ้โห ครับ ต้องขอบคุณจิตอาสานะครับ คนเสื้อสีฟ้านะครับ อันนี้ลงมาจากรถเก๋งคันสีขาวนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ ทุกคนก็ผ่านไปได้สบายแล้วนะครับ ไปแล้วครับ นี่ เราก็ไปเหมือนกันนะครับ ขอบคุณจิตอาสานะครับ คนนี้ครับ ต้องยกนิ้วให้เลย สุดยอด